พี่น้องคะว่าด้วยเรื่องการดึงศิลปิน ยาย่าไปเห็นอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะขออนุญาตเนาะยาย่าไปเห็นอีกแล้ว ขออนุญาตจากเพจนะคะ บันเทิงใจไทยแลนด์พี่ยาย่าไปเห็นพอดีก็ เพิ่นบอกว่าพ่อจ๋าโดนแล้ว เข้าใจว่ารัก แต่ขอร้องแฟนคลับอย่าดึงแรงหลายเด้อพี่น้อง สงสารศิลปินเพิ่นแน่ พี่น้องขาแต่ว่าอย่าใส่เบิงเด้อ ขออนุญาตเด้อค่ะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตึก นี่ ตึก นี่ ถ้าเป็นส้นสูงล่ะคะพี่น้องคะ สมมุติเป็นผู้หญิง เป็นน้องอาอายอย่างนี้ เป็นน้องแพรวธิดาหรือเป็นคนอื่นนั่นสิ ที่เพิ่นใส่ส้นสูงแหม แต่พ่อจ๋านั่งใส่ส้นธรรมดาใส่คัชชูธรรมดา พี่น้องครับเนี่ยตึก นี่ปุ๊บ จนได้ขยับเข้าไป ถ้าเกิดไม่มีตรงนั้นเหยียบข้างหน้า เห็นบ่พี่น้องคะถ้าว่ามีแนวเหยียบข้างหน้านี่แหมตรงนี้แหมพ่อจ๋าสิเป็นจังใดก็สิว่าตกติก็สิว่าลวงเบิบลงไปเลยบ่นี่ขนาดมีแนวกั้นเด้ค่ะ พ่อจ๋าเพิ่นบอกตลอดว่าทำไมจะต้องเสียงหมอลำเสียงวิหคถึงมีเหล็กมากันไว้แบบนั้น เพื่อ save ศิลปินด้วย เพื่อ save คนที่จะเข้ามาหาศิลปินด้วยเนี่ยสิ่งที่พ่อจ๋าพูดถึงอ่ะมันใช้ได้ตอนนี้ล่ะค่ะ มันใช้ได้อีหลีพี่น้อง นี่ขนาดเอาเหล็กมากั้นไว้ เอาเหล็กมากั้นไว้ จังหวะพี่น้องก็บ่รู้ว่าคุณพี FC ท่านนี่เพิ่นมีการดื่มหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าหรือว่าชื่นชอบเป็นพิเศษมากเป็นพิเศษ หรือบ่ได้ท่านเบิงหรือจังใดนี่พ่อจ๋าแบบว่า นี่พี่น้องค่ะหน้าขมั่มไปเลยพี่น้องย่าเห็นแล้วอุ๊ยตกใจจังเลย ตกใจจังเลยคือแบบว่า ขนาดพ่อจ๋าเป็นผู้ชายที่แข็งแรงเนาะพ่อจ๋าก็เป็นผู้ชายที่แข็งแรง แล้วก็ใส่คัชชูมซึ่งไม่ได้สูง ซึ่งไม่ได้สูง หนายังไปปานนั้นจนได้ก้าวออกมาอีกอันหนึ่งเลยพี่น้องคะต้องแรงแค่ไหน อย่าลืมว่ายาย่าพูดตลอดนะคะว่า คนที่อยู่ด้านล่างเวทีนี่ จะไปจับมือข้างบนเวที แรงไหมพี่น้องคะคำว่าแรงโหน่มทวงแรงดึงแรงนี่อย่างสิคนข้างล่างมันได้เปรียบอยู่แล้ว ยังไงคนข้างล่างก็ได้เปรียบอยู่แล้ว ข้างล่างดึง50ข้างบนอาจจะใส่เป็น100แล้วก็ได้คือจะดึงกลับ เข้าใจไหมคะว่า บางทีการทักทายศิลปินเอามือสัมผัสมือก็พอ สัมผัสมือก็พอไม่ต้องดึงมากขนาดนั้นนี่ยาย่าก็เลยว่าตกใจเขามาบอกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อยากให้เป็นดราม่าอย่างนี้ค่ะ เพียงแต่อยากจะฝากถึงศิลปินซื้อเพราะก่อนหน้านี้น้องอายก็โดนก็คือโดนบ่อยมากน้องอายคือโดนบ่อย โดนบ่อยเลยอย่าลืมว่าน้องเป็นเด็กแล้วก็ตัวเล็ก แล้วน้องใส่ส้นสูงค่ะ ใส่ส้นสูงซึ่งน้องอ่ะมีคนเดินตามอยู่แล้วก็จริง แต่ว่า คนที่เดินตามเขาก็ไว้ใจนั่นแหละว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย หรือว่า FC เนี่ยจะไม่ดึง แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันมักจะเกิดตอนที่เราเผลอทุกครั้ง ตอนที่เราเผลอทุกครั้งก็อยากจะฝาก ขออ่านคอมเมนต์สักหน่อยค่ะ โอ้โห คลิปนี้มีคนชมเยอะเลย ขออนุญาตนะ นี่เพื่อนบอกว่า คนกำลังร้องเพลงบ่ได้ตั้งตัวเด้อค่ะ ศิลปินมีสิทธิ์ตกเวทีเด้อค่ะ นี่เอง พ่อจ๋าตกเวทีรับผิดชอบบ่ล่ะ ดึงแฮงคัก ก็ต้องคิดว่า ยายาก็ว่าพอสมควรนะคะ พอสมควรค่ะ กะซ่างบ่อายเนาะยาย สะกดเป็นบ่คำว่ามารยาท ว่าซั่นค่ะ คุณพี่ท่านนี้เพิ่นว่า นี่ น่าสงสาร น่าสงสารบอสนกเนาะ คนดึงคือสิเมา นี่ คนดูก็เกินไปจริงๆ กระชากทำไมยาย นี่ ป้าก็ดึงคักดึงแน่แท้ล่ะ คือต้องบอกว่า มันไม่ใช่แค่ว่าเรามามองในว่า รักศิลปินเราเข้าใจค่ะ รักศิลปินน่ะเราเข้าใจ แต่ว่าเราไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่าแบบนี้เกิดขึ้น บางทีศิลปิน ถ้าดูจากท่านั่งบอสนกนะคะ ท่านั่งบอสนก อยากให้เบิ่งอีกเทื่อนึง บอสนกเนี่ย นั่งไกลเพื่อว่าจะแค่สัมผัสมือนะคะ นี่นั่งยองๆ แหมพี่น้อง นั่งยองๆ แหม นี่ เอาพี่น้องว่าแฮงบ่ล่ะ น่ะ ตึกนี่แหม เพิ่นดึงสองมือพุ้นน่ะ ตึกน่ะแหม จนบอสนกแหม คนนั่งอยู่สิเป็นจั่งใดจั่งใด นี่ ต้องฝากบอกไว้นะคะ ก็คือแต่บอสนกอ่ะก็ยังยิ้มอยู่แหละ ก็คือตัวเองก็คือยังมีข้างหน้าอยู่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่ว่ายาย่าอยากจะมาฝากถึงเฉยๆ ว่า เนี่ยมันเกิดขึ้นอีกแล้วกับศิลปินอย่างนี้นะพี่น้องค่ะ มันไม่เกิดอะไร มันไม่ตกไปเวทีไปก็ดีแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เกิดหน้าเพิ่นไปขมำลงไปหลักนา ลงไปจมูกเพิ่นถืกกับเหล็ก ฟาดกับเหล็กที่อยู่กั้นอยู่หม่องนั้นเฮ็ดจั่งใดเนาะ แข้งขาเพิ่นล่ะ แขนเขินเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นใส่รูปร่างหน้าตาเสียงเพิ่นทำมาหากิน เกิดเพิ่นเป็นหยังไปเฮ็ดจั่งใด ไผสิรับผิดชอบ โดยเฉพาะหัวหน้านกพงศกร หัวหน้านกพงศกรเป็นผู้นำของทีมงานหมอลำเสียงวิหค เกิดบอสนกเป็นอะไรไป ใครจะดูแล ใครจะเป็นแรงขับเคลื่อนหลัก ใครจะเป็นหัวเรือใหญ่เพื่อจะขับเคลื่อนหมอลำเสียงวิหคไปได้เนาะ ใครจะเป็น นี่แหละ ใครจะเป็นกำลังหลักให้หมอลำเสียงวิหคเกิดตกลงไปจริงๆ จะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นยาย่าก็จะฝากไว้นั่นแหละค่ะ รักศิลปินรักได้ ชื่นชมได้ แต่อยู่ในขอบเขตพอสมควร ต้องอยู่ในขอบเขตด้วย ชื่นชม ชื่นชมเป็นมารยาท แล้วก็ชมหมอลำอย่างมีความสุข มีสติ ชื่นชมศิลปินที่เรารักและชื่นชอบแบบมีสตินะคะ เขาเรียกว่า ให้ศิลปินเฮานี่ชื่นชมให้เขา ให้เชิดชูเขาแหมพี่น้องค่ะ เชิดชูเขา เฮามักนี่ เฮา โอ้ย ขอให้ขึ้นหิ้งโลด ขึ้นหิ้งโลด โอ้ย ชื่นชมเฮ็ดดี นี่ อวยไปเลย ชื่นชมไปเลย นี่ดี เขาเฮ็ดอีหยังไปแชร์โพสต์เขา เขามีงานมีการแชร์โพสต์เขา เขามีกลุ่มปิด ซื้อกลุ่มปิดซอยเขา เขาโพสต์อีหยังซอยเขาแชร์ ไปให้กำลังใจเขา อยู่ใกล้เคียงหม่องใดไปให้กำลังใจเขา นั่นเป็นการส่งเสริมศิลปินในทางที่ถูกต้อง เป็นการส่งเสริมศิลปินในทางที่ถูกต้อง แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอะ นั่นแหละ อยากจะฝากถึงศิลปินนะคะ ก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ายาย่าก็เคยทำงานแบบนี้มาก่อนเนาะ ก็พอจะทราบว่าเวลาคนที่ดื่มไปแล้วก็จะต้องมีแบบนี้ล่ะ เฮาก็สิว่าเพิ่น 100% เลยก็บ่ได้ บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะดื่มหนักไปนะคะ ยาย่าก็บ่ได้อยากว่าเพิ่น 100% นะคะ เราก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่าย เข้าใจทั้งด้านล่างด้วย แล้วก็ข้างบนก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องเข้าใจด้วยว่าด้านล่างเขาคงเมานั่นแหละ เราก็ต้อง เวลาเฮาไปพ้อนี่ เฮาต้องชั่งใจแล้วว่า ฉันจะโดนดึงหรือเปล่า เนาะ ยาย่ามาออกคลิปนี้ก็บ่อยากให้เป็นดราม่าเป็นหยังค่ะ จั่งใดเฮาก็รักทีมงานเสียงวิหคเหมือนเดิมค่ะ รักทีมงานเสียงวิหคเหมือนเดิม ทีมงานเสียงวิหคเล่นที่ไหน ทำการแสดงที่ไหน ขอให้แฟนคลับแฟนเพลงไปสนับสนุน ไปให้กำลังแรงใจแรงเชียร์หมอลำเสียงวิหคค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นที่สุดของที่สุดของหมอลำเสียงวิหค พ่อพ่อแม่แม่ FC ให้ความรักความชื่นชม ความชื่นชอบ หมอลำเสียงวิหคทุกๆ คนเลย ดูได้จากไหน ดูได้จากที่ยาย่านำเสนอหมอลำเสียงวิหคนี่แหละค่ะ พ่อพ่อแม่แม่คือมาให้กำลังใจหมดเลย มาบอกว่ายาย่าลูก พูดหมอลำเสียงวิหคให้แม่ทุกวันนะแม่ FC แฟนคลับนี่ต้องยาย่าต้องขอบคุณมากๆ เลย พลังรักของหมอลำเสียงวิหคคือดีมากๆ เลย ยาย่าก็พยายามจะนำเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหคมาพูดสู่พ่อๆ แม่ๆ พี่น้อง FC ฟังนะคะ ยาย่าก็คือมีความสุขทุกครั้งที่พูดถึงหมอลำเสียงวิหคค่ะ เพราะยาย่าชอบน้องอ๊ะอายมากกับบอสนก ย่านุ พี่จ๋าคือชอบหมดเลย น้องแพรธิดาก็ชอบชอบชอบเลย แล้วก็พระเอกโอ๊ตฉลองชัยอะไรอย่างนี้ ยาย่าชอบหมดเลย คือน่ารักทั้งวงเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่ยาย่านำมาฝาก อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้บอสนกนะคะ ไม่เป็นอะไรมากเนาะ ก็น่าจะโดนดึงคงไม่เป็นอะไรหรอก นั่นแหละ ยังไงก็เซฟตัวเองด้วยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยาย่าด้วย วันนี้ยาย่าขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ